ค่ะ ติ๊กกับพามาเข้าป่าอีกแล้วเด้อค่ะ เข้าป่าผู้เดียวเลยมื้อนี้เบิ่งเห็ดดอกนี่ เห็ดน้ำหมากค่ะ แตกดอก ปานว่าดอกไม้ เบิ่งค่ะ ดอกเพิ่นแตก ปานดอกไม้เลยค่ะ งามคักเบิ่งติล่ะ พวงเคยเห็นเด้อค่ะ แตกแบบนี้ ปานดอกไม้เลยค่ะ อู้พี่น้อง งามค่ะ งามงามงาม เห็ดน้ำหมากใหญ่ดอกนี้ค่ะ กำลังผุดขึ้นเลย ดอกงามงาม นี่เจออีกแล้วค่ะ สองดอก เพิ่นอยู่นำกัน ดอกงามค่ะ โอ้ย กำลังโผล่พ้นดินงามค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ แดงแป๊ดเลย นี่ช่วงนี้มีแต่เห็ดน้ำหมากเกิดค่ะ เห็ดปวกบ่มีเลย ช่วงของเห็ดน้ำหมากออก นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามๆเลยค่ะ เบิ่งติล่ะ เห็ดน้ำหมากเพิ่นออก โอ้ย ดอกยางงามเลยค่ะ สองดอก สามดอก เพิ่นอยู่นำกัน ดอกกำลังโผล่พ้นดินดอกตูม ดอกแข็งๆ สีแดงๆ งามคักจ้ะ งามคัก โอ้ย เบิ่งติล่ะ ดอกนี้ดอกใหญ่เลยค่ะ ขาอวบๆ ดอกใหญ่ๆ นี่ก็ดอกตูมอีกดอกหนึ่งค่ะ สวยงาม ดอกหนึ่ง มาค่ะ ดอกแบบบ่ทันบานนี่ ล้างง่าย ดอกแข็ง แกงแซ่บๆ นี่ดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เห็ดหลังแหล่ เห็ดหลังแหล่กำลังออก เพิ่นออกพร้อมกันกับเห็ดน้ำหมาก เห็ดหลังแหล่เด้อค่ะ เห็ดหลังแหล่ดอกงามๆ พี่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากดอกกำลังบาน อู้นี่ค่ะ ดอกหนึ่งเจออีกแล้วค่ะ ดอกนี้งามงามเบิ่งสี สีไหมพี่น้อง สีแดงแป๊ด แบบ สีสดอีหลี งามแฮงค่ะ เจอแต่เห็ดน้ำหมาก ฝนตกว่างหัน ฝนตกเห็ดน้ำหมากผุดค่ะ เห็ดน้ำหมากผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาหลายๆโหลด สิเก็บเอาเนาะพี่น้อง เบิ่งเจออีกแล้วค่ะ ตัดขาเลย กำลังสิโผล่พ้นดินเลยค่ะ ตัดขาก่อน งามคักนี่ โดนขานิดนึง นี่เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่ง ช่วงนี้ก็สิเห็ดน้ำหมากหลายค่ะ เพราะเป็นเวลาของเขาเนาะ หาไปอีกค่ะ เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมาก โอ้ยขาหลุด ดอกแข็งๆงามๆ นี่เห็ดน้ำหมากหน่อยเด้อค่ะนี่ ดอกบางๆแบบนี้ บานก็ไวพร้อม ล่างก็แตกไวๆ ตัวนี้เห็ดน้ำหมากหน่อยบ่คือเห็ดน้ำหมากใหญ่ เพิ่นอยู่นำกันสามดอกค่ะ แต่ก็เอาคือเก่า แกงแซ่บคือกันค่ะ นี่เจอเห็ดหลังแหล เห็ดหลังแหลกำลังโผล่พ้นดินเลย งามๆค่ะ นี่เจออีกแล้วเห็ดหลังแหล ดอกบาน โอ้ตัวนี้รอดพ้นสายตาคนเสย นี่ดอกหนึ่ง งามงาม นี่ดอกหนึ่ง กำลังโผล่พ้นดิน นี่พ้ออีกแล้วค่ะ เห็ดหลังแดเห็ดหลังแหล่ ดอกบานๆ คล้ายๆเห็ดน้ำหมากค่ะ แต่สีสิออกจางๆกว่า นี่ค่ะ นี่สีสิเป็นแบบนี้ล่ะ บางดอกก็บ่ค่อยมีสี บางดอกก็สีมีสีน้อยๆ ตัวนี้เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากแดงใหญ่ ดอกอ้วนๆ พี่ค่ะ เห็ดน้ำหมากแดงดอกบาน